ได้เลยเดี๋ยวผมมาจากเขียนสคริปต์รีวิว Toyota Hilux Champ 2026 ในสไตล์ YouTube ความยาวประมาณ 1,000 คำโดยจะเล่าแบบต่อเนื่องไม่มีหัวข้อย่อย และเน้นรายละเอียดครบทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาในไทยพร้อมโทนการเล่าแบบสไตล์คนทำคลิปรีวิวรถใน YouTube ครับ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของคนรักรถกระบะและสายแต่งแรง โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและสัมผัสกับกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย Toyota Hilux Champ 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวในประเทศไทย พร้อมดีไซน์และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งสายใช้งานและสายแต่งเพิ่มพลัง Turbo Tune Up ให้แรงทะลุใจจากชื่อแชมป์ก็รู้เลยว่ามันเกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ทั้งเรื่องความทนทาน ความคุ้มค่าและความสามารถในการบรรทุกและขับขี่ เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Toyota Hilux Champ 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่มีความดุดันและแข็งแกร่งมากขึ้น เส้นสายตัวถังคมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ใหม่ที่ผสมผสานความทันสมัยกับความบึกบึน ไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์เพรียวบางให้ความสว่างคมชัดแม้ขับกลางคืน กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องดักลมขนาดใหญ่ รองรับการระบายความร้อนเครื่องยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านข้างตัวรถดูบึกบึนด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่และเส้นข้างตัวถังที่ชัดเจน เสริมลุคให้พร้อมลุยทุกเส้นทาง ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตขนาดใหญ่พร้อมยาง all terrain ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับทั้งบนถนนปกติและทางฝุ่น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ทรงตั้งสไตล์ใหม่และฝากระบะท้ายที่สามารถเปิดได้ง่ายพร้อมระบบช่วยผ่อนแรง เหมาะสำหรับงานบรรทุกและการใช้งานประจำวัน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux Champ 2026 ได้รับการปรับดีไซน์ให้หรูหราและใช้งานง่ายขึ้น คอนโซลกลางถูกออกแบบให้เข้ากับตำแหน่งคนขับมากขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงและผิวสัมผัสนุ่มในหอลายจุด หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงให้ความคมชัดและพลังเสียงเต็มที่ เบาะนั่งปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง หุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพดีที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและนั่งสบายแม้เดินทางไกล แผงมาตรวัดเรืองแสงพร้อมจอมิดแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่ง ซ่อนเทคโนโลยีการกรองอากาศเพื่อความสดชื่นในห้องโดยสาร และยังมีพื้นที่เก็บของกว้างขวางทั้งใต้เบาะและช่องเก็บของด้านหน้า ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Champ 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 204 แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Power เพื่อปรับสมรรถนะตามการใช้งานระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ 2WD และ 4WD ที่มาพร้อมระบบ Shift on the Fly ให้สลับโหมดได้แม้ขณะรถวิ่งสำหรับสาย Turbo Tune Up บอกเลยว่าพื้นฐานเครื่องยนต์รุ่นนี้รองรับการอัปเกรดได้ง่าย ไม่ว่าจะติดตั้งเทอร์โบที่แรงขึ้น อินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่หรือปรับจูน ECU เพื่อรีดแรงม้าเพิ่มก็สามารถทำได้โดยไม่กระทบความทนทานมากนัก ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone พร้อมคอยล์สปริง ส่วนด้านหลังใช้แหนบแผ่นซ้อนปรับจูนใหม่ ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางวิบาก ในด้านความปลอดภัย Toyota Hilux Champ 2026 จัดเต็มทั้งระบบ ABS EBD BA ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันการลื่นไถล TRC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจขณะถอยจอดหรือขับในพื้นที่แคบ สำหรับราคาในประเทศไทย Toyota Hilux Champ 2026 จะมีหลายรุ่นย่อย โดยรุ่นพื้นฐานเริ่มต้นประมาณ 650,000 บาทเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะเพื่อการใช้งานทั่วไป ส่วนรุ่นกลางและรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันและระบบขับเคลื่อน 4WD จะมีราคาประมาณ 950,000 ถึง 1,150,000 บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบขับเคลื่อนที่เลือก และถ้าคุณเป็นสายแต่งแรง Turbo Tune Up ก็สามารถนำงบประมาณมาลงเพิ่มเพื่อปรับแต่งเครื่องยนต์ ช่วงล่างและระบบเบรกให้รองรับพลังที่มากขึ้นได้สบาย โดยรวม Toyota Hilux Champ 2026 เป็นกระบะที่มีความครบเครื่องทั้งเรื่องดีไซน์ที่ดุดัน ภายในที่สะดวกสบายสมรรถนะที่แรงและทนทานและราคาที่คุ้มค่าในตลาดไทยเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ การเดินทางท่องเที่ยวหรือการปรับแต่งให้แรงขึ้นเพื่อตอบโจทย์คนรักความเร็วและพลัง หากคุณกำลังมองหากระบะที่ทั้งแกร่งและแต่งต่อได้ง่าย รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าคุณต้องการ ผมสามารถทำเวอร์ชันนี้ให้เป็นสคริปต์แบบพูดจริงในคลิป YouTube พร้อมจังหวะเว้น และน้ำเสียงให้เข้ากับการพรีเซนต์ได้เลย คุณอยากให้ผมทำแบบนั้นต่อเลยไหมครับ